สวัสดีสวัสดีค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะวันนี้เราออนก็พาเพื่อนไปทำธุระเนาะแล้วก็จะพาเพื่อนนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปพระรามสามจ้ะทุกคนออนก็บ่เคยนั่งทุกคนแต่เนื่องจากว่าคนเรามันต้องหาประสบการณ์เนาะ เดี๋ยวก็ไปหาถาม พี่พนักงานเพิ่นเนาะว่า เพิ่นจะให้ไปลงบ่อนใดเพราะว่าจะไปลงพระรามสามนะ อ่าไปกันเลยจ้านี่จะบ่ใส่ อ่าปกติเพื่อนจะใส่แต่อันนั้นเนาะเพื่อนจะใส่แต่แท็กซี่นะ แต่ออนบอกว่านั่ง นั่งรถไฟไปสบายกว่าเนาะเพราะว่ามันสะดวกสบายนะ นี่ใกล้เลย สะดวกสบายมากๆ พาเพื่อนนั่งเพื่อนบอกว่าบ่เคยนั่งส่วนน้องอ้อนบอกว่า มันเย็นสบายบ่ต้องห่วงดอกบ่ต้องเสื้อแขนยาวแขนยาวดอกมีแต่สิหนาวหั่นล่ะ <laughs> ไปก่อน มันจะมี เดี๋ยวเบิ่งอ่านเบิ่งก่อน ใช่ว่าพระรามสามอันนี้พระรามเก้า ต้องไปลงสิได้สักแห่ง อันนี้มันนี้เฮาอยู่นี่เลย เออเดี๋ยวบอเดี๋ยวเฮาไปซื้อน้ำพนักงานดีกว่า เพราะว่าเขาก็บ่เคย ลงพระรามสาม อ่ะไป ไปเข้าไป ถ้าจะไปพระรามสามค่ะต้องไปลงตรงอันนี้
ตรงไหนครับของพระรามสาม
โลตัสค่ะ
โลตัสพระรามสาม
ใช่ค่ะ
ใกล้ๆสุดต้องลงนี่ครับ ช่องนนทรี
อ๋อช่องนนทรีโลตัสใช่ไหมโลตัสหรือบิ๊กซี อ๋อช่องช่องช่องนนทรี
ใช่มันไม่ถึงนะต้องไปต่อรถอีก
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ อันนี้ตอนนี้อยู่สายน้ำเงินต้องไปลงบางหว่า
ต้องไปลงบางหว่า ต่อสายสีเขียวเหรอคะ
ไปลงช่องนนทรี
อ๋อโอเคค่ะสองคนค่ะ
สอง
ไปลงบางหว่า ลงบางหว่า
ห้าสิบแปดครับซ้ายขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ เก็บเงินเก็บเงิน
ระวังปลิวนะลมแรงนะ
สิบห้าค่ะ ไป เอา เงิน
ไปทางไหนบัด
เอาอันนี้ ไปนี่เด้อ อ่ะนี่ใส่นี่ นะ แต่เลยเออ มันง่ายไปลง ไปลงบางหว้าอ่า บ่ไปลงบางหว่าอะไรสิไปต่อรถไฟอยู่หัน เออ <coughs> คักกะลี <laughs> บอกแล้วว่าคัก บอกแล้วพนักงานนะเขาจะบอกทุกอย่างเลย รอทำความสะอาด ต่อคิว ไป มา ไม่ไม่มีบอลนัง พิงเอากระไดวะ พิงเอาพิงเอา พิงมีพิง
Please stand back from the
เปิดถือบอจับ อันนี้เราอยู่บางแค ต้องไปลงบางหว่านะ เออ <coughs> ไปต่อรถอยู่ได้ ไปลงที่ ฉัน จะรัก เธอ ไหม เย็นออกมาแล้วหอน <laughs> เออ นี่ยังบ่ฮอดสงกรานต์แต่สงกรานต์ที่ซ้ำได้คน หลายแห่งเลย สงกรานต์ไปเล่นไสหมอ นั่งรถไฟไปได้นั่งรถไฟแบบฟรีแล้วนะ
เราจะไปตลาดเจอจุดจันเราจะไปกัน
บ่อุ้ยไปได้ไปก็ได้สงกรานต์ไปเลาะแถวนะ
ไปหาเรา
อืม
เอาแม่นี่แปะ
เออ เดี๋ยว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 ฝึก เออแปะแปะ แปะหยอดไปคือเขานะ หยอดเลยหยอดเหรียญคือเขา นี่หยอดทางพี่ก็ได้ มันมันมันสิมีช่องหยอดเออหันละเออหยอดลง เออโอเค บ่
ออกตาจะไม่เห็น
บ่เห็น ข้างอยู่ในหันน่ะบ่
เออ
เออใครอยู่ดอกมันก็บ่ได้ไกล
ใช่ยังพากันยางเป็นสาย
เขาจะบ่ได้ยินมันออกข่าว โอ้สมาข้างอยู่ดอกจ้ะ ทุกคน นี่เลยจ้ะทุกคนเฮากลับมาฮอดแล้วเนาะสถานที่ที่เฮาจะมาแล้วนะทุกคนอ้อนก็อดบ่ไหวพิเศษลดล้างสต็อกว่าซั้นอ้อนก็ฟ้าวแล้วนะทุกคนฟ้าวหาเสื้อผ้าให้ตัวเองเนาะมันจะมีอ่าที่กองๆไว้นะคือตัวละสามสิบบาทจ้าหาไปหามาสุดท้ายฮู้บ่อ้อนได้หยังอ้อนได้แต่กางเกงของแฟนโตเดียวนะทุกคนเพราะว่ามันนิ่มเนาะจะซื้อไปให้เพิ่นใส่เบิ่งแต่ก่อนเห็นเจ้านายใส่หั้นนะแบบมันนิ่มมากๆเลยทุกคนก็เลยได้ให้แฟนตัวหนึ่งส่วนอ้อนก็บ่มีตัวใดถูกใจเนาะนะหาตัวใดก็ยังบ่ถูกใจเพราะว่ามีแต่ตัวสีแบบจัดจาดแบบคอกว้างๆอะนะก็เลยบ่มีตัวใดถูกใจแต่ให้แฟนตัวเดียวจ้ะทุกคนโอเคขอบคุณหลายๆจ้ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ ยามเขามาเอาไปดมในมือ
ในนี้ก็ได้ปะโอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจ้า <laughs> จ้าจ้านี่เนาะพี่วินค่ะจะสิแนะนำใช่ไหมคะแนะนำเออนี่คนหล่อ <laughs> ขอบคุณค่ะไปไปแต่ได้แล้วแบบทุกคนค่ะทุกคนคือออนอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วคุณคือสูงอีหยังขนาดนี้ไปเบิ่งป๊าดมันสุดสายตาเลยอืมมันสมัยตึกสูงแท้วันข่อยแนมข่อยแนมสุดสายตาเลยยังบ่ยังไงขนาดนี้ป๊าดอะเด้นี่มันนั่ง บี ที เอส ไปหลักสองนี่เด้ได้เบิดเออน่ะ
ไปนั่นบ่ข้ามอยู่นั่นบ่
แฮะคือมาทางพี่อ๋อนี่ก็ได้นี่นี่ขึ้นนี่ก็ได้มันมีมันมีบันไดทุกบอนปะโอ้ทุกคนคะอ้อนบ่เคยมาเนาะพาหมู่มาธุระแล้วมาเห็นเดี๋ยวอุ้ยยังสิแบบบางทีวันมันคือลายสั่นแต่ว่าบ่ว่ามันลายสั่นนะลี่เนาะโอ้โหงามงามเลยอ่ะคนลายสั่นแห้งเลยเลยไปโอ้ยหญ้ากับเป็นหญ้าสิเนี่ยขึ้นนี่
ถ่ายไล่ๆหรือถ่ายไว้ไล่ๆ
ไปไปไปขึ้นสะพานเด็กไปถ่ายมันมันย่างบอกห้อยย่างบอกห้อยแล้ววันเออข่อยก็บ่ได้เคยมาได้เด้อสิบอกให้ยังมันสิงามขนาดนี้ทุกคนค่ะทุกคนนี่กำลังสร้างใหม่อ่ะป๊าดยังสิขนาดนี้สูง